สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำเกี่ยวกับการใช้ Sticky Key นะครับซึ่งเป็นคีย์มีมาตั้งแต่สมัย Windows XP แล้วนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับทั้งที่จริงเขาก็ทำมาเพื่อให้เราใช้ประโยชน์นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเผื่อท่านบางคนจะยังไม่รู้นะครับ Sticky Key นะครับเป็นคีย์ที่ใช้ในการ ล็อกปุ่มนะครับปุ่มที่เป็นพวกปุ่ม Control ปุ่ม Shift ปุ่ม Function ปุ่ม Windows ปุ่ม Alternate นะครับ ก็คือเป็นการล็อกปุ่มปุ่มนั้นนะครับให้มันกดแช่ไว้โดยที่เรากดแค่ครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยมือนะครับปุ่มนั้นก็จะเสมือนว่าเราได้กดปุ่มนั้นค้างไว้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้กดนะครับ ซึ่งคีย์ที่จะใช้ได้ก็คือเป็นคีย์ Shift นะครับ Shift Control Function ปุ่ม Windows แล้วก็ปุ่ม Alternate นะครับวิธีการเปิดใช้งานถ้าเป็น Windows 11 นี่ง่ายเลยนะครับกดที่รูป Wi-Fi ตรงนี้ขึ้นมา ไปที่ Accessibility ตรงนี้นะครับ Windows 11 นะครับแล้วก็กดเปิดได้เลยครับนี่ครับเนี่ย Sticky Key หรือ Sticky Key นะอ่านผิดขออภัยนะครับนี่นะตัวนี้แล้วก็กดให้เปิดไปเลยนะครับนี่นะเปิดไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็น Windows รุ่นอื่นๆเก่าๆรุ่นไหนก็ได้นะครับที่เราพลาดบ่อยๆครับกด Shift ย้ำๆ5ครั้งนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูเลย นะครับมันจะร้องปรี๊ดขึ้นมาเลยนะครับ มันจะมีเสียงขึ้นมามันจะถามว่าคุณต้องการเปิดไหมนะครับนี่ตัวนี้แต่ก่อนนี่สมัยผมเล่นคอมใหม่ๆผมเคยพลาดนะครับกด Shift ย้ำๆเล่นนะครับมันขึ้นมามันอะไรมันคืออะไรมันใช้ยังไงนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วกด Shift 5ครั้งนะครับมันถามว่าต้องการเปิดไหมนะครับถ้าเราเปิดนะลอง yes ดูนะครับ นี่คือเปิดแล้วนะครับ ต่อไปวิธีใช้นะครับวิธีใช้นะสมมุติว่าผมจะ copy รูปนี้นะครับถ้าสมมุติว่าผมคลิกนะครับ ต้องกด Ctrl ใช่ไหม คลิกคลิกนะครับต้องกดแช่ไว้นะครับ Ctrl เห็นไหม นะครับผมกด Ctrl แช่ไว้นะครับมันปวดมือนะครับ Sticky Key เราเปิดไว้แล้วทำยังไงนะครับ เรากดปุ่ม Ctrl ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่งแล้วนะครับต่อไปกดอีกครั้งที่2ครับครั้งที่2นะครับทีนี้เราสามารถที่จะคลิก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 นะครับผมปล่อยมือแล้วนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับกดครั้งแรกหมายความว่าจองว่าจะกดคีย์นี้นะครับจะใช้คีย์นี้นะครับกดครั้งที่2หมายความว่าให้กดคีย์นั้นแช่ไว้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับกด Ctrl ปั๊บครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นการยกเลิกออกไปนะครับเห็นไหมครับเอาอีกทีนะครับถ้าผมต้องการคลิกเลือกนะครับถ้าปกตินี่ผมกด Ctrl แช่ไว้นะครับนี่ นะครับมันปวดมือนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการใช้ก็คือกด Ctrl 1ครั้งนะครับนี่คือจองแล้วนะครับต่อไปกดครั้งที่2ครับเป็นการใช้งานนะครับผมกดปุ๊บผมวางมือนะครับผมกดครั้งที่2แล้วนะผมก็คลิกได้เลยนะครับคลิกคลิกนะครับ การคัดลอกนะครับ ต่อไปผมต้องการคัดลอกใช่ไหมนะครับ คัดลอกรูปสี่รูปนี้ ปกตินะครับ คัดลอกคือ Ctrl C ใช่ไหมผมไม่ต้องกด Ctrl เพราะว่า Ctrl ตอนนี้ใช้งานอยู่นะครับ กดแช่ไว้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าหากผมอยากทำการ Copy ผมแค่กดตัว C นะครับ เพราะว่า Ctrl มันกดค้างอยู่ใช่ไหมครับ โดย Sticky Key นะครับ ผมกดแค่ตัว C ตัวเดียวนะครับ มันก็จะคัดลอกพวกนี้ไปนะครับ จากนั้นนะครับหากผมต้องการวาง ผมไม่ต้องกด Ctrl นะครับ ปกติคือวางคือ Ctrl V ใช่ไหมครับ ผมไม่ต้องกด Ctrl เพราะว่า Ctrl ตัวนี้มันค้างอยู่นะครับ ผมกดแค่ตัว V ตัวเดียวนะครับ มันก็จะคัดลอกมาเห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือความง่ายนะครับ หากต้องการยกเลิกการกด Ctrl ใช่ไหมผมก็กดกึ๊บกด Ctrl นะครับ ปุ่ม Ctrl เมื่อกี้กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นการยกเลิกนะครับ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับ ปุ่มอื่นๆก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นปุ่ม Ctrl ปุ่มเดียวนะครับ ปุ่ม Shift ปุ่มฟังก์ชัน ปุ่ม Windows ปุ่ม Alternate อย่างนี้นะครับ มันสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมมองไม่เห็นเลยว่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้มากมายนะครับ มันก็ประมาณนี้แหละนะครับอ้าววิธีเอาออกทำยังไงนะครับ วิธีเอาออกนะ ให้กดซ้ำให้กด Shift 5ครั้งเหมือนเดิมครับ กด Shift ตึ๊ดๆนะครับ กด 5 ครั้งปุ๊บมันก็จะมีเสียงร้องขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นการยกเลิกไปนะครับ